กับตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง Atlas นะคะกุญแจ Smart Keyless Entry นะคะตัวนี้เลยเป็นตัวกระทิงนะคะใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็ roller shutter ฝาปิดท้ายกระบะไฟฟ้าเป็นงานของ Hamer นะคะโหมดประหยัดค่ะโหมดลากพ่วงนะคะแล้วก็โหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจนะคะฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิอยู่กับ NextGen นะคะสีดำนะคะเป็นรุ่น XLT นะเครื่อง 2,000 ค่ะ 170 แรงม้าเกียร์ออโต้ 6 speed นะคะคันนี้ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะเดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะมาดูเลยนะคะด้านหน้าเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะตัวนี้เลยนะพื้นตะแกรงรังผึ้งนะคะและตัวหนังสือ Ford FOD ทำเป็นสีดำนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะทำให้ตัวหน้ารถเนี่ยดูดุมากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ดูสวยมากขึ้นพิเศษเพิ่มเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะคะ3จุดนั่นเองค่ะ ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟ LED เป็นไฟ C-Clamp นะคะขนาดใหญ่นะคะมีตัว Daytime รอบนอกด้วยนะคะและใส่ในส่วนของตัวครอบไฟหน้าไปให้นะคะ ไฟตัดหมอกค่ะมาดูที่ไฟตัดหมอกนะคะไฟตัดหมอกเนี่ยได้เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะพวงมาลัยหมุนไปทางขวาไฟตัดหมอกด้านขวาติดพวงมาลัยหมุนไปทางด้านซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดนะคะตัวนี้เลยและที่พิเศษเลยได้ ตัว ห่วงลากจูงนะ1จุดนะสำหรับรุ่น XLT นั่นเองค่ะนี่เลยด้านหน้านะคะเรียกว่าหล่อๆนะเท่ๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะว่าด้านข้างแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะมีคิ้วล้อ offroad 6 นิ้วมีหมุดหล่อๆแบบนี้นะที่สำคัญเลยค่ะคันนี้ ขยับความสูงขึ้นไปนะ2นิ้วใส่ก้อนรองหัวโช้คนะคะแล้วก็ด้านหลังใส่เป็นก้อนยูนิเทนนะคะก้อนหนุนนั่นเองค่ะตัวนี้เลยนะ ขยับความสูงนะขึ้นไป2นิ้วนะคะเพื่อที่จะรับกับตัวแม็กตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ20นะคะออฟเซ็ตเนี่ยลบถึง44เลยค่ะเป็นแม็ก offroad สวยๆแบบนี้นะคะลึกๆแบบนี้นะคะจับคู่กับตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง Atlas นะคะ33คูณ 12.5 นะคะหน้าใหญ่เลยนะคะ R20 นั่นเองค่ะตัวนี้ก็เป็นยาง mud terrain นะคะ เอาไว้สำหรับเข้าสวนไซต์งานนะวิ่งทาง offroad นี่ได้ดีเลยค่ะนี่เลยนะยางตัวนี้นะแก้มข้างนะคะเป็นตัวเทอร์โบนะคะเครื่อง 2,000 เกียร์ออโต้ 6 speed นะคะ170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะกระจกนะคะพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวที่เป็น LED ที่มุมกระจกด้วยนะคะนี่เลยเนาะเบ้ารองมือติดตั้งแล้วค่ะส่วนมือจับนะรุ่น XLT เนี่ยเป็นมือจับที่เป็นตัวเซ็นเซอร์เพราะว่าคันนี้เนี่ยได้เป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นะคะตัวนี้เลยแล้วก็คิ้วกันสาดติดตั้งแล้วราวหลังคาก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวสิจะพามาชมนะคะว่าสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถที่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นขึ้นมานะคะนี่เลยสติกเกอร์นะใช้เป็นเฉดสีเทาอ่อนเพื่อตัดกับตัวรถสีดำนะคะได้อย่างโดดเด่นเลยและที่สำคัญเลยนะคะลูกค้า request เป็นตัวกระทิงนะคะใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็สามารถสั่งตัดเพิ่มเข้าไปให้ลูกค้าได้นะเรียกว่าเต็มด้านข้างเลยนะคะมาดูด้านท้ายกันนะคะด้านท้ายนะพิเศษเลยนะที่ใส่เพิ่มไปให้ตัวนี้ค่ะเป็น Roller shutter ฝาปิดท้ายกระบะไฟฟ้าเป็นงานของ Hamer นะคะตัวนี้เป็นไฟฟ้าค่ะ สามารถกดได้ที่ตัวรีโมทเลยนะคะปิดเปิดเนี่ยเป็นไฟฟ้าเลยนะคะกันน้ำได้ดีด้วยนะคะ และที่สำคัญนะตัวไฟท้ายนะที่ใส่เพิ่มไปนะเป็นไฟครอบไฟท้ายใส่ไปให้นะคะเพิ่มมิตินะให้กับตัวไฟท้ายให้ดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูที่ตัวฝาครอบท้ายกันบ้างนะฝาครอบท้ายใส่เพิ่มค่ะ เป็นฝาครอบท้ายเว้าโลโก้ เนื่องจากว่ารุ่น XLT นะเขามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ1จุดนะคะและในเนื้อนะคะของฝาครอบท้ายเนี่ยเป็นพื้นดำด้าน ตัด texture ตรงสือฟอร์ดเนี่ยเป็นสีดำเงานะสีเดียวกับตัวรถนะทำให้ดูด้านท้ายเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ กันชนหลังนะคะเป็นแบบ two step นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำนั่นเองค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวสินะคะจะพาไปชมนะคะ ความสวยของภายในนะของรุ่น XLT กันนะคะ ว่าภายในเขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาดูเลยนะคะเปิดเข้ามาเลยนะจะเจอพวงมาลัยนะคะ
ภายในค่ะ
เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ระบบ e-pass นั่นเองค่ะ มีmultifunction ที่พวงมาลัยและได้ปุ่ม push start มาด้วยค่ะ หน้าจอหน้าเรือนไมล์นะคะ ขนาด 8 นิ้วเป็นแบบดิจิตอล 100%นะคะ ฝั่งด้านซ้ายค่ะ ตั้งความเร็วและความเร็วได้ที่พวงมาลัยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ หน้าจอขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ 10.1 นิ้วเลยค่ะ เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ และมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินด้วย และที่สำคัญค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะ สามารถสั่งสตาร์ทรถระยะไกลได้นะคะ แล้วก็รู้พิกัดตัวรถนะคะ รายละเอียดตัวรถสามารถดูได้จากแอปพลิเคชัน Ford Pass เลยค่ะ แอร์แยกซ้ายขวาอิสระได้นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ ช่องเสียบ Type A นะคะ แล้วก็ Type C ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีตัวแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้ในรุ่น XLT ก็ได้มาด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ 6 speed นะคะ และมีกึ่ง manual ด้วยค่ะ ปรับรถได้นะที่หัวเกียร์เลยค่ะ โหมดปรับการขับขี่นะคะ จุดนี้นะคะนี่เลยมาดูที่ตัวหน้าเรือนไมล์นะคะ โหมดแรกนะคะเป็นโหมดปกตินะคะ และโหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ เรียกว่าปรับการขับขี่นะคะ ตามสภาพถนนที่เจอเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นภายในนะของรุ่น DBL XLT โฉม 2022 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับรีวิวรถนะคะ เจ้ารุ่น XLT นะคะ4ประตูสีดำคันนี้แล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะอยากได้รุ่นนี้หล่อๆแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะทักเข้ามาสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford สิรินะคะ หรือสายด่วนโทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ 083 ค่ะ 516 นะคะ 9832 นะคะ หรือ 0654532424 ค่ะ ยินดีบริการพี่ทุกท่านนะคะ ถ้าคลิปนี้นะถูกอกถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้สิขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ